คุณศุภจีสุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าครั้งสำคัญในการเร่งรัดการเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกานะครับ หลังจากที่ได้มีการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีอนุทิน และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญสูงสุดกับการรักษาอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ ควบคู่ไปกับการเร่งสรุปผลการเจรจา ภายใต้กรอบเวลาเดิมก็คือช่วงสิ้นปีนะครับ นอกจากสหรัฐแล้วรัฐมนตรีศุภจีก็ยังเดินหน้าขยายตลาดใหม่ เพื่อลดการพึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่ง โดยมีการหารือกับแคนาดา ซึ่งจะครบรอบ หกสิบห้า ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตทั้งสองฝ่ายเนี่ยเล็งเห็นความเป็นไปได้นะครับในการจัดทำความตกลงการค้าเสรีไทยแคนาดา และสนับสนุน เอฟ ที เอ อาเซียนแคนาดา ซึ่งจะเป็น เอฟ ที เอ ฉบับแรกของไทยกับอเมริกาเหนือด้วย โดยเฉพาะความร่วมมือในด้านเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร รวมถึงพลังงานสะอาดและยานยนต์ไฟฟ้าด้วย นอกจากนี้ยังได้หารือกับอินเดียครับ ซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งในเอเชียใต้ โดยไทยและอินเดียเห็นพ้องที่จะยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ เน้นการสร้างห่วงโซ่อุปทานร่วมกัน และพิจารณาจัดทำ เอฟ ที เอ ไทยอินเดีย แบบครอบคลุมเพื่อตอบโจทย์ตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ของอินเดีย ที่สำคัญกระทรวงพาณิชย์ยังเร่งแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวและข้าวโพด ได้มีการหารือกับ สี่ สมาคมภาคการเกษตรครับ เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะ